เสียงฝนตกกระทบหลังคาสังกะสีดังเปาะแปะ อากาศอับชื้นแทรกซึมเข้าไปถึงกระดูก แสงไฟถนนสลัวสะท้อนบนแอ่งน้ำข้างบาทวิถี กลิ่นควันบุหรี่ลอยปะปนกับไอฝน ฉันยืนอยู่กลางซอยแคบดวงตาจับจ้องไปข้างหน้า หัวใจเต้นแรงราวกับมันจะระเบิดออกจากอก น้องสาวของฉันถูกจับไว้ตรงนั้นกลางวงล้อมของพวกมัน ใบหน้าของเธอซีดเผือดดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว มือของชายคนนั้นเกาะกุมไหล่ของเธอราวกับกำลังประกาศความเป็นเจ้าของ เสียงหัวเราะของพวกมันดังก้องท่ามกลางความเงียบของตรอกมืด ฉันก้าวเข้าไปกลิ่นสาบเหงื่อและแอลกอฮอล์ตลบอบอวน ดวงตาของพวกมันหันขวับมาที่ฉันรอยยิ้มเหยียดหยันปรากฏบนใบหน้า มาทำอะไรที่นี่ เสียงแหบพร่าของชายร่างใหญ่ดังขึ้น ฉันไม่ตอบเพียงจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของมัน แววตาของฉันไม่ได้สั่นไหวมีเพียงเปลวเพลิงลุกโชติช่วงในนั้น มือของฉันกำแน่นข้อนิ้วซีดขาว พวกมันยังไม่รู้ว่าได้ก้าวล้ำเส้นที่ไม่ควรข้าม ฉันสูดหายใจเข้าลึกร่างกายเริ่มร้อนเผา พลังบางอย่างไหลเวียนอยู่ในเส้นเลือดของฉัน ความเงียบแผ่กระจายก่อนที่เสียงฟ้าร้องจะคำรามสะเทือนฟ้า แสงฟ้าแลบวาบสะท้อนในดวงตาของฉัน ลมหายใจของฉันหนักขึ้นความโกรธปะทุเหมือนเปลวไฟที่ไร้การควบคุม ชายร่างใหญ่ก้าวเข้ามาใกล้รอยยิ้มเหยียดหยามยังคงฉาบอยู่บนใบหน้า คิดว่าทำอะไรได้งั้นเหรอ เสียงของมันเต็มไปด้วยความดูแคลน ฉันไม่ตอบแต่พลังบางอย่างในร่างเริ่มสั่นสะเทือน นิ้วมือของฉันขยับเล็กน้อยอากาศรอบตัวบิดเบี้ยว ลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่านกดทับบรรยากาศให้หนักอึ้ง น้องสาวของฉันเงยหน้าขึ้นดวงตาเบิกกว้าง เธอรับรู้ถึงบางสิ่งที่กำลังเปลี่ยนไป ชายคนนั้นกระชากแขนเธอกระตุกแรงจนเธอร้องออกมา เสียงกรีดร้องของเธอเป็นเหมือนเชื้อเพลิงที่จุดเปลวเพลิงในตัวฉันให้ลุกโชน ปล่อยเธอเดี๋ยวนี้ เสียงของฉันเรียบแต่แฝงไปด้วยพลังที่ไม่อาจต้านทาน พวกมันหัวเราะ เสียงหัวเราะแหบต่ำคลอไปกับเสียงฝนที่ตกหนักขึ้น แต่แล้วจู่ๆเสียงหัวเราะก็ขาดห้วง ชายร่างใหญ่ชะงักไปดวงตาของมันเต็มไปด้วยความงุนงง มือของมันสั่นเล็กน้อยราวกับเพิ่งสัมผัสกับบางสิ่งที่เหนือความเข้าใจ อากาศเย็นเยือกขึ้นอย่างฉับพลัน เงาดำไหววูบผ่านเบื้องหลังของฉัน เสียงบางอย่างเริ่มดังก้องอยู่ในหูของทุกคน เป็นเสียงกระซิบต่ำลึกล้ำราวกับเสียงของเทพเจ้าที่หลับไหลมานานแสนนาน พวกมันเริ่มถอยหลังสีหน้าซีดเผือด ฉันก้าวไปข้างหน้าความมืดค่อยๆคลืบคลานขึ้นมาจากปลายเท้าของฉัน นี่ไม่ใช่เพียงแค่ความโกรธธรรมดา นี่คือพลังของเทพเจ้าแห่งสงครามที่ตื่นขึ้นมาพร้อมกับความเดือดดาล สายฟ้าฟาดลงมาอย่างฉับพลัน เปลวเพลิงสีฟ้าสว่างวาบไปทั่วตรอกแคบ พวกมันร้องลั่นร่างกายล้มกลิ้งไปกับพื้นราวกับโดนแรงกระแทกมองไม่เห็น ชายร่างใหญ่หน้าซีดเผือดดวงตาสั่นระริก มือของมันที่เคยกำแน่นบนแขนน้องสาวฉันสั่นระริก แต่ก่อนที่มันจะปล่อยมือฉันขยับตัว ความมืดที่ล้อมรอบตัวฉันปะทุขึ้นเป็นระลอกคลื่น เพียงพริบตาเดียวฉันไปยืนตรงหน้ามัน มือของฉันจับข้อมือของมันบีบแน่น กระดูกกลั่นดังกรอบมันกรีดร้องเสียงแหบต่ำ ฉันบอกให้ปล่อย เสียงของฉันเย็นเยียบดังก้องราวกับสายลมกลางพายุ พวกมันที่เหลือถอยห่างไม่มีใครกล้าเข้ามาใกล้อีก ดวงตาของฉันสะท้อนแสงสีแดงวาบ พลังบางอย่างไหลเวียนอยู่รอบตัวฉันมันไม่ใช่เพียงแค่โทสะ แต่มันคือการปลุกพลังที่ไม่ควรถูกปลุกขึ้นมา ชายร่างใหญ่พยายามสะบัดมือหนีแต่ไม่มีประโยชน์ ร่างของมันเริ่มสั่นลมหายใจขาดห่วง ความกลัวแผ่ซ่านไปทั่วแววตาของมัน ฉันกระชากมันลงกับพื้นมันกระแทกพื้นเสียงดังสนั่น น้องสาวฉันถอยหลังดวงตาสั่นระริก เธอไม่เคยเห็นฉันเป็นแบบนี้ ฉันเองก็ไม่เคยเป็นแบบนี้ แต่พวกมันข้ามเส้นไปแล้ว และตอนนี้พวกมันกำลังจะได้รู้ ว่าการทำให้เทพเจ้าแห่งสงครามเดือดดาลนั้น เป็นสิ่งที่พวกมันไม่มีวันย้อนกลับไปแก้ไขได้อีกแล้ว สายลมหมุนวนรอบตัวฉัน พื้นดินสั่นสะเทือนรอยร้าวเล็กๆปรากฏขึ้นใต้เท้าของพวกมัน ชายร่างใหญ่หอบหายใจหนักเหงื่อเย็นไหลเป็นสายบนหน้าผากของมัน ดวงตาของมันเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก มอไม่นี่มันอะไรกัน มันพยายามขยับตัวถอยหนี แต่ฉันไม่ปล่อยให้มันหนีไปง่ายๆ มือของฉันยกขึ้นและพลังบางอย่างก็ไหลออกมาจากปลายนิ้ว เงามืดพุ่งออกไปจับข้อเท้าของมันราวกับมีมือมองไม่เห็นดึงรั้งไว้ มันดิ้นรนอย่างบ้าคลั่งกรีดร้องเสียงดัง ช่วยด้วย ออกไปให้พ้น พวกที่เหลือก้าวถอยหลังอย่างหวาดกลัว ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ฉันอีก ดวงตาของฉันสะท้อนเปลวเพลิงที่ลุกโชนในความมืด หัวใจของฉันเต้นแรง แต่ไม่ใช่เพราะความกลัว เป็นเพราะพลังที่หลั่งไหลออกมาอย่างไม่หยุดยั้ง ฉันเดินเข้าไปใกล้จ้องมองมันจากที่สูง มันตัวสั่นดวงตาเหลือกขึ้นราวกับคนใกล้ขาดใจ เจ้าไม่ใช่คนธรรมดา มันกระซิบเสียงสั่น ฉันก้มลงใช้มือกระชากคอเสื้อของมันขึ้นมา จำคำพูดของฉันไว้ให้ดี ฉันเอ่ยเสียงเรียบแต่เย็นเยียบจนความหนาวแทรกซึมเข้าไปในกระดูกของมัน ถ้าแตะต้องน้องสาวของฉันอีก ฉันกระชากมันเข้ามาใกล้ดวงตาสบกันเพียงเสี้ยววินาที แล้วเปลวเพลิงสีดำก็ปะทุขึ้นจากมือของฉัน มันกรีดร้องดิ้นพล่าน ไม่ ได้โปรด ฉันขอโทษ ฉันขอสระโอ เสียงของมันขาดห้วง ร่างของมันกระแทกพื้นลมหายใจขาดห้วง แววตาของมันเต็มไปด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ฉันปล่อยมือถอยหลังไปหนึ่งก้าว ร่างของมันยังสั่นไหวแต่ไร้ซึ่งเรี่ยวแรงแม้แต่จะยกแขนขึ้นมา ออกไปจากที่นี่ ฉันหันไปมองพวกที่เหลือ แล้วอย่าให้ฉันเห็นหน้าพวกแกอีก พวกมันไม่รอให้ฉันพูดซ้ำ ต่างคนต่างหันหลังวิ่งหนีไปในความมืดของตรอกแคบ เสียงฝีเท้าดังก้องแล้วค่อยๆจางหายไป เหลือเพียงฉันน้องสาวของฉันและสายฝนที่โปรยปรายลงมาไม่ขาดสาย เธอยืนอยู่ตรงนั้นดวงตาสั่นระริก พี่ เธอกระซิบแผ่วเบา ฉันหันไปหาเธอ ดวงตาของเธอสบกับของฉัน แต่สิ่งที่ฉันเห็นในแววตาของเธอ มันไม่ใช่แค่ความตกใจ มันมีบางอย่างมากกว่านั้น บางอย่างที่ทำให้หัวใจของฉันเย็นเยียบลงอย่างฉับพลัน บางอย่างที่ฉันไม่เคยคาดคิดมาก่อน น้องสาวของฉันก้าวถอยหลังเล็กน้อย ดวงตาของเธอไม่ได้เต็มไปด้วยความโล่งใจ แต่มันเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ฉันขมวดคิ้วหัวใจบีบรัดแน่น เป็นอะไร ฉันเอ่ยเสียงแผ่ว เธอไม่ตอบเพียงจ้องมองฉันราวกับกำลังมองบางสิ่งที่เธอไม่อาจเข้าใจ ฝนยังคงโปรยปรายเปียกชุ่มไปทั่วร่างของเราทั้งสอง แต่ตอนนี้ความเย็นของสายฝนไม่อาจดับไอร้อนที่ปะทุขึ้นในใจฉันได้ เธอหวาดกลัวฉันงั้นหรือ ฉันมองมือตัวเองเปลวเพลิงสีดำที่ลุกโชนเมื่อครู่หายไปหมดแล้ว เหลือเพียงความรู้สึกหนักอึ้งที่ยังหลงเหลือในอก พี่เสียงของเธอสั่น ฉันก้าวไปข้างหน้าแต่เธอถอยหลังทันที เหมือนฉันเป็นสิ่งที่ไม่ควรเข้าใกล้ หัวใจของฉันกระตุกวูบ เธอกลัวพี่เหรอ เธอเม้มริมฝีปากแน่นไม่ตอบ แต่ดวงตาที่หลุบต่ำบอกฉันทุกอย่าง ฉันกำมือแน่นรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่แล่นผ่านร่างกาย ฉันปกป้องเธอฉันเสี่ยงทุกอย่างเพื่อเธอ แต่สิ่งที่ฉันได้รับกลับมา คือแววตาแบบนี้งั้นเหรอ ลมหายใจของฉันหนักขึ้นความเงียบคืบคลานเข้ามา ฉันควรพูดอะไรสักอย่างแต่เสียงของฉันกลับติดอยู่ในลำคอ เธอกลัวฉันจริงๆ และมันไม่ใช่เพราะฉันเพิ่งลงมือทำร้ายใครบางคน มันเป็นเพราะ เธอไม่แน่ใจแล้วว่าฉันยังเป็นพี่ชายคนเดิมของเธอหรือเปล่า ม่านฝนบดบังทุกอย่างรอบตัว แต่ในใจฉันไม่มีอะไรพร่ามัวไปกว่าความรู้สึกในตอนนี้อีกแล้ว ฝนยังคงตกหนัก หยดน้ำเย็นเยียบไหลผ่านผิวของฉันแต่ไม่มีสิ่งใดดับความร้อนที่กำลังลุกไหม้ภายในใจ ฉันมองน้องสาวของฉันอีกครั้งหวังว่าเธอจะพูดอะไรสักอย่าง หวังว่าเธอจะยิ้มให้ฉันเหมือนทุกครั้งที่ฉันปกป้องเธอ แต่มันไม่เกิดขึ้น เธอยังคงมองฉันด้วยสายตานั้น สายตาที่เต็มไปด้วยความลังเลและความหวาดหวั่น หัวใจของฉันเต้นแรงไม่ใช่เพราะความโกรธไม่ใช่เพราะความเกรี้ยวกราด แต่เพราะความกลัว ความกลัวที่ฉันไม่เคยรู้สึกมาก่อน เธอคิดว่าพี่เป็นปีศาจใช่ไหม ฉันถามเสียงแผ่ว น้องสาวของฉันสะดุ้งดวงตาเบิกกว้างเล็กน้อย เธอส่ายหน้าเร็วๆแต่ริมฝีปากของเธอยังเม้มแน่น ไม่ใช่แต่ว่าเสียงของเธอสั่น แต่ว่าอะไร ฉันก้าวไปข้างหน้าอีกก้าว เธอถอยหลังอีกครั้งเหมือนเป็นปฏิกิริยาตอบสนองอัตโนมัติ ฉันหยุดชะงัก หัวใจของฉันเย็นวาบลง พี่เปลี่ยนไป เสียงของเธอแผ่วเบา แต่ดังก้องอยู่ในหัวของฉัน ฉันกำมือแน่นความรู้สึกบางอย่างถาโถมเข้ามา เปลี่ยนไปงั้นเหรอ ฉันมองมือของตัวเองอีกครั้ง ภาพเปลวเพลิงสีดำที่ลุกโชติช่วงเมื่อครู่ยังติดตา กลิ่นไหม้ที่ยังหลงเหลือในอากาศทำให้ฉันหายใจไม่ทั่วท้อง ฉันรู้ว่าฉันทำอะไรลงไป ฉันรู้ว่าฉันไม่ใช่พี่ชายคนเดิมที่เคยอ่อนโยน ฉันรู้ว่าฉันกำลังกลายเป็นบางสิ่งที่แตกต่างออกไป แต่ฉันไม่เสียใจ พวกมันสมควรได้รับมันพวกมันสมควรที่จะหวาดกลัว แต่ทำไมคนที่หวาดกลัวกลับเป็นน้องสาวของฉัน ฉันสูดหายใจเข้าลึกพยายามสะกดความรู้สึกบางอย่างที่กำลังปะทุขึ้นมาอีกครั้ง ไม่เป็นไร ฉันพึมพำ พี่จะพาเธอกลับบ้าน น้องสาวของฉันมองหน้าฉันดวงตาไหวระริก เธออยากจะเชื่อในคำพูดของฉัน เธออยากจะเชื่อว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิม แต่ฉันรู้ดี ไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกแล้ว และอาจจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป ฝนยังคงตกลงมาอย่างต่อเนื่อง ฉันยื่นมือออกไปหวังจะสัมผัสไหล่น้องสาวของฉัน แต่เธอสะดุ้งถอยหลังดวงตาของเธอยังคงสั่นไหว หัวใจของฉันบีบรัดแน่นความเงียบคืบคลานเข้ามา สายตาของเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันเต็มไปด้วยความระแวง ความหวาดกลัว และความเจ็บปวด ไปกันเถอะ ฉันพูดเสียงเบา เธอเม้มริมฝีปากแต่พยักหน้าอย่างช้าๆ เราสองคนเดินฝ่าฝนไปด้วยกัน แต่ฉันรู้สึกได้ ถึงระยะห่างที่ไม่อาจมองเห็น แม้จะอยู่ใกล้กันเพียงเอื้อมมือแต่มันกลับไกลเกินกว่าจะเอื้อมถึง ฉันไม่ได้พูดอะไรอีก และเธอก็ไม่ได้ถามอะไรอีก ไม่มีคำขอบคุณไม่มีเสียงโล่งใจไม่มีคำพูดใดๆที่ฉันคาดหวังจะได้ยิน มีเพียงเสียงฝนตกเสียงลมหายใจของเราและเงามืดที่ทอดยาวอยู่เบื้องหลัง ฉันปกป้องเธอฉันทำให้พวกมันหวาดกลัวจนต้องหนีไป แต่ฉันกลับสูญเสียบางสิ่งไปพร้อมกัน บางสิ่งที่สำคัญที่สุด ศรัทธาของน้องสาวฉันที่เคยมีให้ฉัน มันแตกสลายไปแล้ว และฉันไม่แน่ใจเลยว่า ฉันจะสามารถเอามันกลับคืนมาได้อีกหรือไม่